嗯，
帝天之域，这绝非你应踏足之地，立即离开。
可我打小就不听劝。
那我便在此赐予你最终审判，以天使神之名，命你聆听，命你见证，此为忠言，天使审判。
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน Open World นะทุกคน เออ ก็ในสุดกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็นี่เลย สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ก็จะเป็น skin ใหม่ของเรานั่นเองนะ ที่เป็น skin ฟรีนั่นเอง เออเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยนะ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะโหทุกคนมากันอยู่กันเพียบเลยว่ะ อ่ะเริ่มจากอย่างแรกเลย ขอรับอังเปาอ่ะ <laughs> เออช่วงนี้แบบขาดแคลนเพชรพอสมควร มา ก็จะเป็นตรุษจีนเทศกาลปีม้านะ จริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมรออะไรหลายๆอย่างอยู่ คือ login มันจะมีทั้งหมดห้าวันเนาะวันที่ห้ามันจะเป็นฉายานั่นเองนะ ส่วนวันที่หนึ่งก็ได้เป็นพวกดอกไม้ วันที่สองได้เป็นเพชรได้เป็นตาม้า วันที่สามได้เป็นตั๋วกาชา วันที่สี่ก็ได้เป็นเพชร ก็เรียกได้ว่าแจกเพชรเยอะมากๆเลย เออ ก็แจกต้องเนี่ยหกหกหกแปดแปดแปดอะโห ประมาณพันกว่าๆเลยเนาะ รับมา แล้วก็กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมเติมเงินนั่นเองนะ ก็เติมเงินประมาณแปดสิบ แปดสิบในที่นี้มันไม่ใช่ไม่น่าใช่แปดสิบหยวนเนาะแปดสิบ แปดสิบเป็นเงินของไต้หวันนะนะ เออ เอ็น ที ก็เติมดูนะ มันจะให้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรลงบอส ตั๋วกาชาสิบใบ แล้วก็เป็นอั่งเปานั่นเองนะ เป็นตั๋วอั่งเปาที่แบบว่าเป็นถาวรนะนะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าซองมันเหมือนอั่งเปา แล้วก็ได้เป็นที่เลือกแหวนสำหรับคนที่อยากจะขึ้นแหวนแหวนเจ็ดไวๆคือผมเองก็อยากจะขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้ติด quest อยู่อีกหลายอันเลย กว่าจะทำแหวนเจ็ดได้นะ เออ แล้วก็ต่อมาเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับคนที่เล่นเกมนี้มาเนาะ ในสุดก็มาสักทีกับอ่าระบบที่เรียกว่ากระปุกออมสินนั่นเองนะ ก็อย่างแรกก็คืออันนี้เพชรในที่นี้น่าเป็นเพชรเติมมั้ง น่าจะสามารถอัดเพชรเติมเข้าไปได้เนาะ เพราะว่ามันไม่น่าใช่เพชรอันนี้เนาะเนี่ยผมมีอยู่สามร้อยพยายามกดดูดิ กดไม่ได้ว่ะ เอ้ยลองลองกดลองลองลองกดเป็นหนึ่งดิ อ๋อ มันสามารถใช้เพชรตัวเองกดได้เนาะ สูงสุดสูงสุดถึงห้าพันเลย อ๋อ มันมันเขียนว่าเอาไว้ว่าไงวะ เดี๋ยวผมขอขออนุญาตแปลสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ มันเขียนเอาไว้ประมาณว่า กำไรคูณสองนั่นเองนะ ถ้าเราเลือกที่จะอัดเพชรไปตูมหมดเนี่ย เราอาจจะได้คืนมา หนึ่งหมื่น แต่แต่แต่คืออันนี้มันก็เป็นกิจกรรมครั้งแรกนะ ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะได้ คูณมาสองเท่าจริงไหม แต่เดี๋ยวผมจะลอง ยัดลงดู มันยังเหลือเวลาอีกวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนั่นเองนะ ก็ผมว่าผมจะเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะอัดลงนี่ให้หมดเลย เพราะว่าเผื่อจะได้เพชรคูณสองมาจะได้เก็บไว้สุ่มกาชาตู้หน้าด้วยเลย เออ แล้วก็กระปุกออมสินนี้มันยังอยู่อีกต้องหนึ่งวันนั่นเองนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคน นี่มันจะเป็นกิจกรรม อ่ะ อันนี้มันจะเป็นกิจกรรม quest รายวันนั่นเองนะ ก็อย่าลืมมาทำทุกวันด้วยนะ มันจะให้ แต้มเพชรประมาณหกร้อยแต้มเลย ส่วน quest ตรงนี้อ่ะจากเมื่อวานที่ผมลองลองดูแล้วนะ คือผมเมื่อวานนี้ที่ผมเลือกที่จะยังไม่ทำการอัดคลิปเพราะว่า คือผมกำลังลองอยู่ว่า คือ quest รายวันในส่วนตัวเนี้ยไอ้ quest ใช้พลังงานพวกเนี้ยมันรีไหม สรุปแล้วไม่รีนะทุกคน ถือว่าดีมากๆเลย คือการที่ quest มันไม่รีอย่างเงี้ย แสดงว่าเราพยายามใช้พลังงานให้ครบตามที่กำหนดเราก็จะได้เพชรเพิ่ม ส่วนอันที่เราได้มาหนึ่งแต้มตะกี้นี้ก็คือเป็นการลงทุนที่เราลงทุนไปประมาณ อ่าหนึ่งหนึ่งเพชรตะกี้นี้เนาะ ก็คือจะได้เพชรมา เพิ่มเอ้ยจะก็คือจะได้แต้มมาตรงนี้ เดี๋ยวผมเราก็ต้องลงเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เราจะได้เพชรมาเพิ่มอีกสี่ร้อย เรียกได้ว่ากำไรกำไรกำไรเนาะๆเออ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่คุ้มมากๆเลยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมอะไร อันนี้เป็นกิจกรรมอันนี้นะทุกคน กิจกรรม quest เนื้อเรื่องนั่นเองนะ ก็อย่าลืมไปเล่น quest เนื้อเรื่องกันด้วย ก็จะได้เป็นตราม้าทองมานั่นเองนะ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลสำหรับการเปิดอั่งเปานั่นเองนะ นี่ มันจะมีซองอั่งเปาในที่นี้มาอยู่ แต่ว่าต้องรอคนแจกก่อนเนาะ หรือไม่ก็เราเองก็ต้องไปเล่น quest เพื่อที่จะเอา ไอ้กระบอกที่เป็นรูปดอกไม้ในส่วนตัวนี้ โดยที่กระบอกในส่วนตัวนี้มันจะแจกเป็นอั่งเปา มันจะมีเป็นได้เป็นเหรียญหรือว่าได้เป็นตั๋ว หรือว่าได้เป็นของพวกนี้ อ่า สูงสุดมันแจกถึงห้าตั๋วเลยนั่นเองนะ ประมาณนี้ พอเราได้เหรียญมาแล้วก็คือ นี่เลย เรา เวลาเราลงด่านเราลงบอสอะไรพวกนี้มันจะให้เป็นแต้มพวกนี้มาเนาะ ก็สามารถเอามาแลกได้ ของดีสุดก็จะเป็น skin นี่นั่นเอง นี่ skin ตรุษจีนอั่งเปา เออตรุษจีนแบบสวยๆ แล้วก็ต่อมาจะเป็นที่เลือกวิญญาณยุทธนั่นเองนะ ก็ใครที่อยากขาดวิญญาณยุทธอะไร หรือว่าอยากทำดาววิญญาณยุทธอะไรก็สามารถมาแลกจากตรงนี้ได้เลย อืม แล้วก็เป็นตั๋ว limited สำหรับใครที่ยังสุ่มชิ้นเสียงไม่ออกก็มาจับจองกันได้นะ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็นี่เลยแลกเป็นอั่งเปาได้เนาะ ก็จะใช้ประมาณสิบเหรียญเขียว อันนี้ผมแลกให้ดูอ่ะผมแลกไว้ ต่อมาก็จะเป็นที่ไออัพตัวละคร แล้วก็ที่อัพวงแหวน แล้วก็ไอบัตรบัตรกันแต้มเนาะ แล้วก็เป็นที่อัพ rune แล้วก็เป็นเงินนั่นเองนะ ส่วนต่อมาเป็นกิจกรรมสำหรับเติมเงินสำหรับใครที่แบบเป็นตลาดนั่นเองนะ ก็สามารถมาจับจองกันได้ เติม สามสิบ สามสิบสาม อ่า ก็จะได้เป็นของประมาณนี้ เติม ห้าร้อย ก็จะได้เป็นฉายามาด้วยนั่นเองนะ นี่เป็นฉายานี้เลย รูปทอง แล้วก็ได้เป็นวิญญาณยุทธแบบ แบบสุ่ม ใช่ใช่ อันนี้แบบสุ่ม อันนี้เป็นแบบสุ่ม แต่ว่า อันเนี้ยแม่งเป็นแบบเลือกเว้ย แต่ว่าไม่ ไม่มี ไม่มีของอันนี้ ไม่มีของปีปีตง เศร้าจัด แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะ นี่ มีเป็นซองเชลเลนเซีย อันนี้ดีมากเลยได้ หกร้อย หกร้อย คอลเลกชัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเติมถึง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รับไปเลยนะ ที่เลือก อ่า อันนี้เป็นที่เลือกนะ มันเขียนเอาไว้ชัดเจนตรงนี้เลยนะว่าเป็นที่เลือกใช่ปะกระดวน อ้าว มันเขียนว่าไม่จำเป็นว่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน มัน มันเป็นที่เลือกหรือเปล่านะ เออ แต่ว่ามัน มันมีของทุกอันเลย เพื่อมันอาจจะเลือกของปีปีตงได้มั้ง เพราะว่าถ้า ถ้าเกิดว่ามันเป็นอัน อันนี้เป็น เป็นแบบสุ่มอะ มันก็น่าจะเป็นแบบนี้ เอ้ย อันนี้เป็นแบบเลือกอะ มัน มัน มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ เนี่ย มันจะเขียนว่าเลือกแบบเลือก อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเลือกเหมือนกัน ก็คือของที่หน้าแรกก็จะเป็นของอซึคากับของปิปิตง แล้วก็แมวอะไรพวกนี้ เป็นของที่แบบว่ามันไม่สามารถ อ่า เลือกได้จากตู้ทั่วไปอะนะ มันเลยคุ้มมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเติมครบ สามหมื่น เอาไปเลย skin นี่ skin นี้ แล้วก็มีฉากอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดู skin กันก่อน นี่ skin นี้สวยนะ ผมว่าแม่งสวยมากเลย สมแล้วที่เป็น skin ทอง เป็น skin เทพีหิมะนั่นเองนะ เออ ทำมาเล่นไปนะมันสวยมากเลยนะเนี่ย จริงๆของชิลเลอร์เสียก็สวยแล้ว แต่ว่าผมว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้มันสวย มันสวยเวอร์อะ เออ เพราะว่า skin นี้มันเข้ามานานแล้วเนาะ ส่วน skin นี้มันเพิ่งมา ชุดแบบแม่งมีอดูอร่ามาก ถ้าเทียบกับชุดแจกฟรีของเราแล้ว <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่เลย อันนี้เป็นแพ็คนั่นเองนะ แพ็คในที่นี้ก็คือเป็นเหมือนกับแพ็คตัวจีน ก็ใครที่ขาดแคลนอะไรก็อย่าลืมมาจับจองก็ได้เนาะ ส่วนนี้จะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะ ก็จะได้เป็น background ฉากหลังมานั่นเอง เออ ไม่มีอะไร ที่เหลือได้เป็นตั๋ว ได้เป็นที่สุ่มถุงอะไรในที่นี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นแพ็คเพชรที่ซื้อเป็นพวกตั๋วกาชา พวกวงแหวน พวกที่ตีตีวงแหวน ตีกระดูกนั่นเองนะ มีดอกมงดอกไม้แผนเพิ่มเติม มีกระดงกระดูกให้ด้วย แล้วก็นี่เลย อันนี้จะเป็นแต้มที่เราได้จากการที่เราเปิดอั่งเปานั่นเองนะ ก็ของรางวัลดีสุดจะเป็นกระดูกส่วนหัวที่มีดาวนั่นเอง อันนี้เรียกได้ว่าหายากมากๆเลย ก็ยังไงก็ลองมาแลกกันนี่แหละ น่าจะเป็นของที่คุ้มที่สุดละ ที่ควรแลกจะเป็นอันดับแรก รองลงมาก็จะเป็นดอกไม้เนาะ แล้วก็มีรูน รูนอันนี้เสียดายมันเป็นรูนอันนี้เฉยๆนะ เป็นรูนซ้ายขวาล่าง ล่างอย่างเดียว ไม่มีบนเลย แล้วก็เป็นกรอบตรุษจีน ดอกไม้ แล้วก็เป็นเงิน แล้วก็ตั๋วกาชานี่ผมแลกไปเรียบร้อยละ มาคร่าวๆก็ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับ กิจกรรมเทศกาลตรุษจีน ถามว่ากิจกรรมรอบนี้มาแล้วรู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าดีมากเลย โดยเฉพาะกระปุกออมสินในที่นี้คือมันแบบว่ามันมันเวอร์มากเลยนะ คือผมเองก็ดีใจนะที่แบบว่ากระปุกออมสินมันในส่วนมันก็เข้ามาสักทีมันเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกันกับภาคสัประยุทธ์แล้วนะ เออส่วนของในที่นี้ก็ถามว่าดีไหมก็ดีมากๆเลยนะคือผมมองว่าไอการเลือกวิญญาณยุทธได้อะคือมัน นานๆทีที่แบบว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ๆมันจะโผล่มาสักทีนึงอะนะ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนเนาะรอบนี้ก็อย่าพลาดสักกิจกรรมเลยนะเพราะว่าผมมองว่ามันคุ้มมากๆเลยและใครที่เพิ่งจะมาเล่นใหม่ช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่ามันแจกเพชรเยอะมากเออแจกเป็นหมื่นเลยก็โอเคเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ๊เน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ